วันนี้ยังอยู่ที่เมนูกุ้งนะคะ วันนี้จะพาไปทำกุ้งผัดพริกแกงค่ะ เราไปหั่นถั่วฝักยาวก่อนนะคะ หั่นแบบเฉลียงเฉลียงแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราตั้งเตานะคะ ใส่น้ำรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็เทถั่วของเราลงไปเลยค่ะ ต้มแบบนี้เลยด้วยน้ำเดือดๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ช้อนเอามาพักกับน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมทอดกุ้งกันค่ะ ทอดกุ้งให้เขารัดตัวนะคะ เวลาผัดเขาจะได้เป็นชิ้นๆ น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ตักกุ้งขึ้นมาพักไว้เลยจ้า หลังจากนั้นใส่น้ำมันเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงแดงของเราลงไปผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดพริกแกงแดงให้หอมนะคะ มันแห้งไปสามารถเติมน้ำซุปได้เลยนะคะ ผัดให้เขาแบบขลุกขลิกขลุกขลิกกับน้ำซุปนะคะ แบบนี้เลย เปิดไฟกลางๆพอนะคะ เปิดไฟแรงเดี๋ยวพริกแกงของเราก็อาจจะไหม้ได้นะคะ เรามาทำการปรุงกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ แม่ค้าใส่แค่สามอย่างนี้ก็พอนะคะ เราจะเน้นน้ำตาลทรายเพราะว่าผัดพริกแกงเราจะเน้นหวานนำนะคะ หากใครไม่ชอบกินหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดจ้า ผัดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ หลังจากเขาละลายเครื่องละลายแล้วนะคะ เราเทกุ้งของเราที่เราทอดนะคะ พร้อมถั่วที่เราลวกนะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้ากันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ใบมะกรูดของเราลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ใบโหระพานะคะ เพิ่มความหอมให้เขานั่นเองค่ะ ใบโหระพานี่แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ก็เหมือนผัดพริกแกงทั่วไปละค่ะ ถ้าไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าหากว่าใส่ใบโหระพาอย่างเงี้ย เขาจะมีความหอมของใบโหระพาขึ้นมาในตอนที่เราทานนะคะ หากใครไม่เชื่อลองไปทำทานค่ะ มันจะหอมใบโหระพามากๆจริงๆ หลังจากนั้นเราใส่พริกตกแต่งลงไปเล็กน้อยค่ะ เมนูผัดนี้ผัดให้แห้งๆนะคะ จะหอมมาก ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ เน้นกุ้งๆเลยค่ะ หอมกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากนะคะ รสชาติกำลังดีเลย มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ